คุณผู้ดูฮะ วันนี้นะฮะอันมีอะไรอยากจะมา ให้คุณผู้ดูดูนะฮะคุณผู้ชม โอ้ my god เกมแป๊บนึงนะเข้าเกม epic treasure epic treasure โอเค นะฮะ ไม่รู้ กูอยากจะบ้าตายคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม ไม่รู้ด้วยสาเหตุอันใดทำไมมาถึงขึ้นแบบนี้มาให้ อันบอกก่อนเลยนะฮะว่าเกมนี้ปกติอันเล่นแล้วอะ คือเกมขออนุญาตพูดนะฮะเกมแบบ ที่แบบเป็นผ่านด่านสะสมตัวละครอะไรอย่างเงี้ยอันจะไม่ค่อย login กับเฟซสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเกมนี้อันก็ไม่ได้ login กับเฟซถ้าสมมติเกมที่อาจจะ login กับเฟซจะเป็นพวกแบบเหมือนเป็นเกมที่มันแบบจะต้อง save เรื่อยๆแต่คืออันนี้มันไม่จำเป็นต้อง save มันสามารถหาใหม่ได้ซึ่งเอาจริงๆถามว่าเล่นใหม่ได้ไหมมันก็ได้แต่ เสียดายอ่ะคุณผู้ชม เลเวล99นะ นะ แล้วคืออันจะบอกว่าเกมนี้อันไม่ได้แบบไม่ได้ login Facebook ไม่ได้ login Google หรือว่าไม่ได้มี login ID อะไรเลยนะอันเล่น เฉยๆอ่ะ พอมันหลุดหรือมันหายอ่ะ กูก็ต้องทำใหม่นะคุณผู้ชม โอเค ก็ ท้ายคลิปมีโค้ดนะคุณผู้ชม ผมจะบ้าตายคุณผู้ชม น้ำตาจะแตกนะ โอเคไหนๆก็เปิดคลิปมาแบบนี้แล้วนะฮะ ไปเข้าไปเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ยต้องสมัครไอดีใหม่อีกแล้วหรอคุณผู้ชม อันนี้อยากจะร้องไห้จริงๆนะเอ๊ะหรือว่าเข้าไปมันอาจจะเป็นอันเก่าหรือเปล่า อันเก่าหรือเปล่าอ่ะไม่รู้แต่คือมันขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะเหมือนมันจะเป็นอันใหม่เลยอ่ะ หรือเปล่าวะอ่านจำเซิร์ฟที่อ่านเล่นไม่ได้ด้วยนะรหัสอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชม โอเค อันใหม่นะฮะคุณผู้ชม โอ้ยข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะโอ้ย ไม่ต้องมาอะไรมันก็ทดสอบเล่นเกม กูผ่านมากี่รอบแล้วไอ้ตรงเนี้ย อันจะบอกว่าอันเคยหลุดมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะคือเปลี่ยนเครื่องอะแล้วก็แบบเหมือนพยายาม login ข้ามอันนั่นแหละแล้วสรุปก็คือมันไม่ได้ผลนะอยู่ดีก็หายไปเลยนะตาม <laughs> ยถากรรมของมันนะ คือจริงๆถ้ามันหายไปอ่ะอันโอ้โหก็เสียดายเราอาจจะเอาไปขายหรือว่าทำอะไรก็ได้แต่ก็แบบ วันนี้นะคุณผู้ชมเราจะมาว่าด้วยเรื่องของ ทำไมคนถึงเลิกเล่นเกม Epic Treasure นะฮะ อย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมเกมนี้ไม่มีความเสถียรนะ โอเค ตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อว่า <laughs> อี ดอก ละกันนะฮะ อันนี้เป็นชื่อนะ เป็นชื่อนะฮะ ไม่ได้ว่าใครนะ เป็นชื่อนะฮะคุณผู้ชม ชื่อสวยๆงดงามมากนะฮะ คือสำหรับอันแล้วนะ คือเกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเพราะว่าด้วยค่ายเกมของเกมเนี้ยมันไม่ได้แบบโอ้ยเกมฟอร์มยักษ์แบบ มีเงินลงทุนในการเล่นทำไมกด battle ไม่ได้เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับอันนะ เกมเนี้ยของอะของเขาเรียกว่าอะไรวะของที่เวลาเราเติมตังไปแล้วแล้วแบบ ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอันนะ มันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชม มันอาจจะทำให้เราแบบ เติบโตได้เร็วขึ้นอะไรแค่เนี้ย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบเก่งมาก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 กว่าคนที่ ไม่ได้เติม ขนาดนั้นนะฮะ อย่างเช่นอ่านสายฟรีใช่ไหมอันก็ ไม่ได้แย่นะสำหรับตัวของอันนะที่อันเล่นตัวของอันเองอะ แต่ถามว่าเก่งเท่าแบบพวกที่แบบ เล่นแบบเติมตังขนาดนั้นเลยไหมก็อาจจะไม่เท่านะแล้วอาจจะเติมเขาเรียกอะไรอาจจะโตช้ากว่าด้วยนะฮะคุณผู้ชม ก็ประมาณนั้นนะฮะ เกมที่3เนื่องจากข้อแรกอ่ะมันไม่เสถียรใช่ปะอันนี้อันรับรู้มาจาก ลูกแนวของอันนี้นะฮะที่บอกว่าพี่แบบ ผมเล่นแล้วแบบมันไม่มีที่ใส่โค้ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีปัญหายิบย่อยเข้ามาอีกคุณผู้ชม คือบางคนอ่ะเล่นแล้วแบบเขาเรียกว่าไม่มีที่ใส่โค้ดอย่างเงี้ยโอ้โหคือน้ำตาจะแตกนะฮะเหมือนกินข้าวแล้วแบบไม่มีลิ้นอ่ะรับรสชาติไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆคุณผู้ชมคือแบบเหมือนมันขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไปจริงๆนะถ้าสมมติเกมนี้แบบไม่สามารถใส่โค้ดได้อ่ะนี่พูดจริงๆเพราะว่า โค้ดเกมนี้ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรแจกเยอะแล้วก็สำคัญมากอะไรอย่างเงี้ย เพชรเอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นแหละก็คือได้จากการ ได้โค้ดจากเกมนี้นะก็ค่อนข้างเยอะนะฮะคุณผู้ชม เนาะ แล้วก็อย่างที่4เพิ่งนึกออกเมื่อกี้นะฮะ ของถ้าเป็นเมื่อก่อนอะของมันถูกถูกไหมเพราะว่าแบบเขาเรียกว่ามันกำลังเปิดเกมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ของมันก็เลยถูกอะไรอย่างงี้นะพวกแบบ ซื้อเพชรหรือว่าซื้อตัวละครอะไรอย่างเงี้ยซื้อเรือหรือว่าอัปเกรดต่างๆมันน้อย คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ของเยอะนะแต่ปัจจุบันนี้นะคุณผู้ชม ไม่อยากจะบอกนะฮะ นี่อันก็โพสเอาจริงๆนะอันบ่นมันเกือบจะทุก part แล้วแบบข้าวของทำไมแม่งแพงขึ้นวะเกมนี้นะแต่ก็อย่างว่าเนาะแบบช่วงหลังมาเนี้ยคนก็เริ่มเล่นเกมนี้เยอะขึ้นแล้วนะแล้วเกมเนี้ยก็เริ่มอยู่มานานละอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอันนะคุณผู้ชม คนที่จะเลิกเล่นเกมเนี้ยก็น่าจะเป็น4เหตุผลเนี้ยหลักๆนะฮะ ส่วนเหตุผลอื่นก็อาจจะมีบ้างแบบเอ้ยตัวละครที่เราชอบทำไมแบบไม่มาสักทีนึงหรือว่าแบบ เอ้ยทำไมแบบเกมนี้แม่งลำเอียงนะฮะถ้าลำตรงๆมันก็ไม่สวยนะคุณผู้ชม <laughs> นี่กูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย คือแบบลำเอียงตัวละครนี้ทำไมเก่งกว่าทำไมแบบฉันเมนตัวละครนี้ทำไมตัวละครนี้ทำไมมันไม่เก่งอย่างเช่นมองอาร์แฮนคอกนะฮะง่อยมากเลยนะคุณผู้ชมแต่มันก็ไม่ได้ง่อยขนาดนั้นคือมันก็เก่งอยู่แต่คือตัวอื่นเก่งกว่าไง มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะแบบ เลิกเล่นเกมนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมอื่นของวันพีชอ่ะมันก็มีเยอะแยะไงก็4เหตุผลนะฮะ หลักๆนะฮะคนที่จะเลิกเล่นก็น่าจะ1นะฮะจะบอกเลยว่าเกมมันไม่เสถียร2เติมตังค์แล้วแบบ โตเร็วก็จริงแต่คือคนที่แบบไม่ได้เติมอ่ะมันก็สามารถแบบ โตได้ทันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะโตเร็วแต่ก็มันก็ไม่คุ้ม3นะฮะ อะไรวะ ไม่สามารถใส่โค้ดได้อันนี้เหตุผลหลักมากๆเลย แล้วก็4ก็คือข้าวของอ่ะเริ่มแพงขึ้นละนะพวกอัปเกรดอะไรข้าวของในเกมนี้นะฮะ แล้วก็เหตุผลอื่นๆนะฮะที่อาจไม่ได้พูดไปข้างต้นนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม นี่ใส่โค้ดได้ยังเนี่ย เอ้ยมันยังไม่ขึ้นอีเวนต์ให้อะคุณผู้ชมอาจต้องเล่นไปจนกว่ามันจะขึ้นอีเวนต์ให้อันนะ แต่นี่นายขึ้นเช็คอินให้ละโอเค เมื่อก่อนเช็คอินนี่ บอกเลยนะฮะคุณผู้ชม เยอะนะ บอกให้คุณผู้ชมเขาเรียกได้ของเยอะ เดี๋ยวนี้มันก็ ลดน้อยลงนะตามกาลเวลา ต้องเลเวล80 80หรือ70ว่าเมื่อกี้ไม่เห็นชัด ถ้าต้องเลเวล80ก่อนถึงจะ skip ได้ oh my god ฉันเคยเลเวล99มาแล้วรอบนึงนะ <laughs> เป็นท้อเลยกู เว้ย อีเวนต์มันยังไม่ขึ้นอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าเราต้องเล่นจนกว่าจะจบ ด่านแรกวะ แป๊บนึงนะฮะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคุณผู้ชมโอเคขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ อาจจะไม่ได้พูดตลอดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเค ได้เอ๊ level up แล้ว ฮ่า โอเค ออกไปหน่อยดิ มาหรือยัง เมื่อกี้ที่อ่านออกแบบออกมาดูนี่ไงมีอีเวนต์มาแล้วนะฮะ ที่อ่านออกมาดูเรื่อยๆนี่คือมันมีอีเวนต์นะฮะนี่ โอเคคุณผู้ชมเรามาใส่โค้ดกันดีกว่านะฮะโค้ดล่าสุดนะฮะให้มาที่ อีเวนต์เนาะแล้วก็คูอีเวนต์นะฮะ Exchange Gift ไม่มี Oh my god หรือว่ามันยังไม่ปลดใส่โค้ดแน่ๆเลยคุณผู้ชมโอเค ก็คือพรึม ทำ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 ก็คือขึ้นไปหน้าจอตรงนี้นะฮะโอเคนะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย